สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ HelloQQ รีวิวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นำเสนอผลิตภัณฑ์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ชื่อว่า HW สิบหก นะครับ ซึ่งต่อยอดมาจาก HW สิบสอง นะครับ เรามาดูที่ตัวกล่องก่อนนะครับ ตัวกล่องนะครับด้านหน้าจะเขียนว่า HW สิบหก นะครับ แล้วก็มีรูป Watch Face นะครับ สองตัวนะครับ ก็จะเป็นตัวที่มี sidebar แล้วก็มีรูปที่เราชื่นชอบนะครับ คือมินเนี่ยนนะครับ แล้วก็มีเมนูแบบใหม่นะครับ ด้านบนนี้เป็นสีนะครับ เรามี สาม สี สี่ สีนะครับ เดี๋ยวเราพูดถึงสีกันที่หลังนะครับ ผมเปิดกล่องมาเลยนะครับตัวตัวกล่องเนี่ยครับก็จะซีลพลาสติกมาอย่างดีนะครับ ตัวกล่องให้มาแน่นหนามากครับจะสังเกตว่าไม่ได้หลุดง่ายๆเลยนะครับ ผมแกะออกมาเลยดีกว่านะครับ ดูครับแกะค่อนข้างยากนะครับ เห็นไหมฮะถือว่าเวลาจัดส่งนี่ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะมีรอยบุบสลายที่ตัวเรือนนะครับ ที่ตัวเรือนก็จะให้ซีลนะครับพลาสติกกันรอยมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่หลังนะครับ มาดูข้างในกันก่อนนะครับ ลองเปิดดูนะครับ เปิดออกมาจะเป็นเปิดเหมือนมือถือเลยนะครับ เห็นไหมครับว่าก็มีสายชาร์จนะครับ แน่นอนนะครับ เป็นสายชาร์จ magnetic นะครับ เป็นสอง pin นะครับ มีคู่มือนะครับ เป็นภาษาอังกฤษและภาษาจีนแน่นอนนะครับ อ๋อ เป็น multi language เลยครับตัวนี้นะครับ ก็น่าจะมีวิธีการใช้งาน คิว อาร์ code นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีบอกนะครับ คุณลักษณะนะครับ เดี๋ยวเรากล่าวถึงกันที่หลังนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ก็ได้ strap มาด้วยนะครับ หนึ่งเส้นนะครับ เดี๋ยวผมไปชาร์จแบตนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาเปิดเครื่องดูว่ามีฟังก์ชันอะไรเด่นๆกันบ้างนะครับ ครับหลังจากแกะซีลใส่สายเรียบร้อยก็จะได้ตัวเรือนลักษณะนี้นะครับ ก่อนจะบิวฟังก์ชันนะครับ เรามาดูตัวเรือนภายนอกกันก่อนนะครับ ตัวเรือนภายนอกมีขนาดความสูง สี่สิบสามจุดสี่ มิลลิเมตรนะครับ ความกว้าง สามสิบแปด มิลลิเมตรนะครับ มีแบตเตอรี่ สองร้อย มิลลิแอมป์และก็รองรับบลูทูธ ห้าจุดสอง ด้วยนะครับ มาดูตัวเรือนนะครับ ตัวเรือนด้านหน้านะครับ จะมีขนาดสกรีนนะครับ ประมาณ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เกือบเต็มสกรีนนะครับ ด้านข้างนะครับ ข้างขวาจะมีปุ่มเม็ดมะยมสีแดงสามารถหมุนได้ด้วยนะครับ รุ่นนี้แต่ไม่สามารถกดได้นะครับ ตัวนี้ทำมาเป็นแฟชั่น มาดูด้านซ้ายครับ ก็จะมีลำโพงให้สองช่องนะครับ เสียงน่าจะดังกว่าปกตินะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ เรามาดูนะครับ ด้านหลังนะครับ จะมีเซ็นเซอร์ เอช อาร์ นะครับ แสงเขียว พี พี จี อยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ตัวช่วยน่าจะเป็นระบบใหม่นะครับ มีจุดสีแดงนะครับ สี่จุดนะครับ รอบๆนะครับ แล้วก็ที่ชาร์จนะครับ เป็นที่ชาร์จ port นะครับ เป็นทองแดงนะครับ อยู่ด้านบนครับ เป็นดีไซน์ใหม่ครับ เวลาชาร์จ เวลาเราวางมันจะชาร์จง่ายกว่าปกตินะครับ แล้วก็มีแน่นอนครับ มีภาษาอังกฤษนะครับ รอบๆนะครับ เพิ่มความหรูหราอีกหน่อยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันด้านในกันครับ ครับเรามาเปิดเครื่องดูกันเลยนะครับจะสังเกตเห็นว่าไม่มี blue screen นะครับ แต่จะมีเสียงนะครับ ตอนเปิดเครื่องแล้วก็ใช้เวลาเปิดเครื่องเร็วมากครับ ประมาณ สอง วินาทีนะครับ มาดู Watch Face นะครับ ก่อนจะมาดู Watch Face นะครับ มาดูตัวเรือนก่อนครับ ตัวเรือนกับหน้าจอ หน้าจอมีขนาดประมาณ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของตัวเรือนอย่างที่ผมแจ้งไว้นะครับ Watch Face มีทั้งหมด ห้า ตัวนะครับ ที่ให้มาเป็น default นะครับ แต่สามารถอัปโหลดได้นะครับ อัปโหลดรูปเพิ่มได้นะครับ จากแอปพลิเคชันครับ มาดู Watch Face กันนะครับ ตัวนี้เป็น Watch Face ตัวแรกนะครับ บอก step แล้วก็วันที่เวลานะครับ ธรรมดานะครับ แต่สีสันสวยงามนะครับ ตัวนี้เป็นแอนิเมชันนะครับ เป็นตัวมินเนี่ยนนะครับแอนิเมชันลื่นไหลมากครับ ตัวนี้ไม่ได้บอกสถิติอะไรนะครับ หน้าจอถัดไปนะครับ หน้าจอนี้นะครับก็จะเหมือนแบบเกจระดับของเครื่องบินนะครับ ด้านบนนะครับก็จะเป็น เอช อาร์ นะครับสถิติ เอช อาร์ ด้านบนขวามือก็จะเป็นตัวเปอร์เซ็นต์นะครับของว่าวันนี้เราเดินไปกี่ก้าวแล้วตามที่เราตั้งไว้นะครับ ด้านล่างนี้เป็น shortcut menu นะครับ สามารถกดเข้าไปได้เลยอย่างนี้นะครับ หน้าจอต่อไปนะครับ หน้าจอต่อไปเป็นหน้าจอมิกกี้นะครับ น่ารักนะครับแอนิเมชันก็ค่อนข้างสวยงามเช่นเคยนะครับ ตัวต่อมานะครับก็จะเป็น Watch Face แบบ Standard ครับธรรมดา จะเห็นว่า contrast นะครับสีสันนะครับมืดสนิทเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเกิดเรามองมุมนี้นะครับ ครับหมดแล้วครับห้า Watch Face นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเมนู shortcut menu นะครับคร่าวๆกันนะครับ สมมุติผมปัดลงนะครับ ก็จะมี shortcut menu ตัวนี้เป็นเมนูบลูทูธนะครับ ถ้าเราจะต่อโทรศัพท์นะครับ ต้องเปิดให้เป็นสีเขียวอย่างนี้นะครับ เดี๋ยววิธีการใช้งานว่ากันอีกทีนึงนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับเป็นเมนูใหม่นะครับ คือเปิดหน้าจอติดไว้ตลอดนะครับ ก็หน้าจอจะไม่ดับนะครับ แต่เปลืองแบตเตอรี่ ตัวนี้เป็นโหมดล็อกนะครับ โหมดล็อกนะครับ สมมติเราล็อกนะครับ เราต้องกด ปุ่มเม็ดมะยมค้างไว้สามวินะครับ ถึงจะสามารถใช้งานได้ นี่ครับปลดล็อกอย่างนี้แล้วนะครับ ใช้งานได้ ตัวต่อมาเป็นปิดเครื่องนะครับ แล้วก็นี่เป็นการตั้งค่านะครับ โหมดปิดเสียงนะครับ ด้านล่างนี้ก็จะมีสัญลักษณ์การเชื่อมบลูทูธนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ แล้วก็วันที่นะครับ เป็นวันในสัปดาห์นะครับ แล้วก็เวลาครับผม มาดูเมนูด้านข้างนะครับ เมนู sidebar นะครับ เด่นๆนะครับ ตัวข้างบนสุดนี้ครับ เป็นวันที่นะครับ เวลาแล้วก็วันที่นะครับ แล้วก็วันในสัปดาห์นะครับ ตัวนี้เป็น Link Scan คิว อาร์ Code นะครับสำหรับการเชื่อมแอปพลิเคชันนะครับ ตัวนี้ เอส โอ เอส สมมติเราสามารถบันทึกเบอร์ เอส โอ เอส สำหรับโทรฉุกเฉินได้เลยนะครับ ด้านล่างนะครับเป็นเมนูที่ใช้งานบ่อยครับ จะมาอยู่ใน section ข้างล่างนี้นะครับ ถ้าเราปัดขึ้นนะครับ ตัวนี้จะเป็น Message นะครับ เดี๋ยวเราดูกันที่หลังว่า Message มันจะขึ้นยังไงนะครับ ปัดมาด้านนี้ก็จะเป็นพวก shortcut menu ต่างๆนะครับ เริ่มจาก เอช อาร์ นะครับ สามารถมี detail นะครับ หรือว่ารายละเอียดอยู่ด้านล่างได้ด้วยนะครับ ถัดไปนะครับเป็นเมนู Data การออกกำลังกายในแต่ละวันนะครับ เป็นเมนูสถิติการเดินในแต่ละวันดีกว่านะครับ ตัวถัดไปนะครับก็จะเป็น sync สภาพอากาศนะครับ ต้องเชื่อมแอปพลิเคชันก่อนนะครับ เราจะขึ้นนะครับ เขาบอกว่าแอปพลิเคชันจะ sync ทุก หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ตัวต่อมานะครับเป็นพิเศษนะครับ เราสามารถเพิ่ม component ต่างๆนะครับ เข้าไปได้ในเมนูของเรายกตัวอย่างเช่นการเปลี่ยนเพลงเป็นต้นนะครับ ตัวนี้สามารถเพิ่มสามารถลบได้นะครับ HW สิบหก นะครับจะมีรูปแบบเมนูให้เลือกใช้ สาม แบบ สาม สไตล์นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูทีละแบบกันเลยดีกว่านะครับ แบบแรกนะครับ Baby Bridge นะครับ ตัวนี้จะเป็นไอคอนกลมๆนะครับ มีความลื่นสูงเลยนะครับ ผมซูมให้ดูนะครับ ตัวนี้ครับมีความลื่นนะครับ แล้วก็สามารถซูมเข้าซูมออกได้นะครับ ตัวนี้เหมาะสำหรับผู้ที่เคยชินนะครับในกับรูปแบบไอคอนแล้วนะครับ แบบที่สองนะครับจะเป็นแบบไอคอนพร้อมคำอธิบายนะครับ สามารถใช้เม็ดมะยมหมุนขึ้นได้นะครับ หรือว่าใช้นิ้วเลื่อนได้เช่นกันครับ ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับผู้ที่ไม่รู้ว่าไอคอนนะครับไว้ใช้ทำอะไร ผมก็ใช้แบบนี้นะครับ แบบที่สามนะครับเป็นแบบหกช่องนะครับ Arrow เป็นแบบ Modern Style นะครับ เราสามารถหมุนขึ้นอย่างนี้ได้นะครับ หรือว่าปัดขึ้นก็ได้เช่นกันครับ ครับรูปแบบเมนูก็จะมีให้เลือกสามแบบสามสไตล์นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ฟังก์ชันการแจ้งเตือนกันเลยนะครับ มาแล้วครับ จะสังเกตเห็นมีไอคอนแอปพลิเคชันขึ้นด้านบนนะครับ ส่วนด้านล่างจะเป็น message นะครับ และข้อความที่หายไปนะครับ เราสามารถกดปัดขึ้นเพื่อเข้าสู่เมนูการแสดงข้อความนะครับ เราจะเห็นว่าสามารถอ่านทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษได้อย่างชัดเจนนะครับ เมนูที่น่าสนใจตัวถัดมาก็คือเมนูการโทรนะครับ ผมพาเข้าไปดูนะครับ จะใช้ปุ่มเม็ดมะยมเลื่อนก็ได้นะครับ เมนูหรือว่าเราใช้นิ้วเลื่อนก็ได้นะครับ กดเข้าไปนะครับ จะมีสามสับเมนูหรือเมนูย่อยนะครับ ก็คือเมนูแรกก็จะเป็นประวัติการโทรนะครับ ตัวที่สองก็จะเป็นสมุดโทรศัพท์ซินมาจากโทรศัพท์ของเรานะครับ ตัวที่สามนะครับก็จะเป็นไดอัลสามารถกดหมายเลขและโทรออกได้เลย ลองโทรออกสักเบอร์หนึ่งนะครับ ลองฟังเสียงกันดูนะครับ สองลำโพงนะครับ เสียงก็จะชัดเจนขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับ ผมกดวางสายนะครับ เราสามารถสนทนาผ่านตัวเรือนได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าจบบทสนทนาเราก็กดวางสายได้เลย เช่นเดียวกันครับ เมนูอีกตัวหนึ่งที่อยากแนะนำก็คือเมนูการเล่นเพลงนะครับ เราเข้ามานะครับ เราเปิดแอปพลิเคชันเล่นเพลงไว้บนมือถือนะครับ เรากด play นะครับ เสียงก็จะมาออกที่ตัวเรือนของเรานะครับ ลองฟังเสียงดูนะครับ มีเสียงเบสแล้วก็ treble นะครับ ออกเท่าที่ลำโพงจะออกได้เลยนะครับ เราสามารถกดเปลี่ยนเพลงได้ด้วยนะครับ จะเห็นว่าโทรศัพท์ของเราก็จะเปลี่ยนเพลงไปด้วยนะครับ โอเคครับ ผมกดหยุดนะครับ นี่ก็เป็นส่วนการเล่นเพลงของเจ้า HW สิบหก ของเรานะครับมาดูในส่วนการอัพรูปภาพกันบ้างนะครับ ไปที่แอปพลิเคชัน WearFit Pro นะครับ เราจะเห็นว่ามีตลาดหน้าปัดนะครับ เป็นหน้าปัดที่ให้เราดาวน์โหลดเพิ่มนะครับ มีทั้งแบบเสียเงินและแบบฟรีนะครับ ผมลองดาวน์โหลดแบบฟรีให้ดูสักอันหนึ่งนะครับ มันจะมีตัวนึงผมดาวน์โหลดมาแล้ว เดี๋ยวผมจะอัพโหลดให้ดูนะครับ ขั้นแรกเราก็กดดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็กดติดตั้งนะครับ นี่นะครับ เมื่อสักครู่ก็จะเป็นหน้าจอการอัปโหลดขึ้นไปนะครับ พอติดตั้งเสร็จปุ๊บก็จะได้หน้าจอที่เหมือนกับบนโทรศัพท์เลยนะครับ ที่เราเลือกไว้นะครับ ดูสีสันใกล้เคียงมากเลยนะครับ นอกจากหน้าปัดแบบสำเร็จรูปแล้วนะครับ เรายังมีหน้าปัดที่เราสามารถ custom หรือว่าเลือกเองได้ด้วยครับ ลองมาดูนะครับสไตล์นะครับ มีสีมากมายเลยนะครับ ให้เราเลือกนะครับ ผมลองเลือกเป็นสีเหลืองดูนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็มีตำแหน่งด้วยนะครับ เลือกเป็นตรงกลางข้างล่างก็ได้นะครับ อย่างนี้แล้วลองอัพขึ้นไปดูนะครับ หลังจากอัพเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้รูปที่เหมือนบนโทรศัพท์หรือแอปพลิเคชัน WearFit Pro ที่เราเซตไว้นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ เราไปดูฟังก์ชันที่เหลือคร่าวๆกันนะครับ เริ่มต้นจากการวัดอัตราการเต้นของหัวใจนะครับ ตัวนี้เป็นหน้าจอการวัดอัตราการเต้นของหัวใจนะครับ ปัดขึ้นจะแสดงรายละเอียดเพิ่มเพิ่มเติมนะครับ ถ้าพลิกมาด้านหลังนะครับ จะเห็นว่ามีเซ็นเซอร์สีแดงเพิ่มขึ้นนะครับ ตัวนี้เป็นฮาร์ดแวร์ตัวใหม่นะครับ ช่วยเพิ่มความแม่นยำยิ่งขึ้นนะครับ กลับไปดูที่เมนูตัวต่อไปนะครับ จะเป็นออกซิเจนในเลือดนะครับ และความดันโลหิตนะครับ ลองมาดูกีฬากลางแจ้งกันบ้างนะครับ มีวิ่งกลางแจ้งปั่นจักรยานนะครับ ว่ายน้ำลงน้ำไม่ได้นะครับ มีซิทอัพนะครับ มีเดินนะครับ ปีนเขา แล้วก็กีฬาอื่นเช่นแอโรบิกเป็นต้นนะครับ เข้ามาดูข้างในนะครับ หน้าจอมีอะไรบ้างนะครับ มีบอกเวลานะครับจำนวน เก้า แคลอรี่นะครับ heart rate ครับ รอบขาครับ แล้วก็จะมี pace นะครับ แล้วก็บอกระยะทางด้วยนะครับ เมนูต่อไปนะครับ ก็เป็นเมนูการโทรเราดูไปแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นสถิติรายวันนะครับ มีแคลอรี่นะครับ ว่าเราใช้แคลอรี่ไปเท่าไหร่ในแต่ละวันนะครับ เวลาที่ใช้นะครับ แล้วตัวนี้เป็นการออกกำลังกายกี่ครั้งนะครับ ถ้านั่งนี่เราไม่นับนะครับ ก็จะเป็นการเดินนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ มันก็นับไปตามจังหวะที่เราลุกเดินนะครับ มีเมนูตรวจสอบการนอนหลับนะครับ พยากรณ์อากาศนะครับ ตัวนี้เป็นการฝึกการหายใจนะครับ เรากดก็จะมีการแบบให้เราหายใจเข้านะครับ ตอนหายใจเข้านี่เครื่องจะสั่นนะครับ พอหายใจออกเนี่ยเครื่องมันก็จะหยุดให้เราผ่อนหายใจออกมานะครับ เป็นการฝึกการหายใจนะครับ ไปต่อนะครับ เลื่อนนี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้เป็นสถิติรายวันนะครับ เขาจะเก็บรายวันว่าเราออกกำลังกายไปกี่ครั้งแล้วอะไรประมาณนั้นนะครับ ตัวต่อมานะครับ ก็พวกนาฬิกาจับเวลาตัวนี้ไม่ต้องเข้าไปดูนะครับ เขย่าเพื่อถ่ายภาพ อันนี้ก็จะเป็นรีโมทถ่ายภาพนะครับ รีโมทการเปลี่ยนเพลงนะครับ การนับถอยหลัง ความดันนี่ก็จะเหมือนกับ เหมือนกับการวัดความดันด้านบนนะครับ เป็นสถิติความดันที่เก็บในแต่ละวันนะครับ นอกนั้นก็จะมีพวกข้อความนะครับ การตั้งค่าต่างๆนะครับ แล้วก็มีเครื่องคิดเลขนะครับ การตั้งค่าตัวนี้ก็จะมีเพิ่มแสงลดแสงได้ด้วยนะครับ เป็นลักษณะการบวกลบอย่างนี้นะครับ ลองเมนูอื่นๆก็ระยะเวลาการปิดหน้าจอ การตั้งค่าโทรศัพท์นะครับ การพลิกข้อมือสามารถตั้งได้จากบนตัวเรือนนะครับ โหมดห้ามรบกวนนะครับ การตั้งค่าภาษาตัวนี้เป็นซิงค์อัตโนมัติ แล้วก็รหัสผ่านนะครับ ถ้าเราตั้งรหัสผ่านนะครับ ตัวนี้เวลาเราเข้าเราจะต้องกดรหัสผ่านก่อนเข้าเครื่องนะครับ ก็น่าจะมีเท่านี้นะครับ เมนูทั่วไปนะครับ ครับและนี่ก็คือรีวิว HW สิบหก จาก HelloQQ Review ของเรานะครับ smartwatch ที่มาพร้อมความสามารถมากมายนะครับ อาทิเช่นหน้าจอ Full Screen High Contrast นะครับ สีสันสดใสนะครับ มาพร้อม sidebar เมนูนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ สามารถรับสายโทรออกได้จากตัวเรือนนะครับ แจ้งเตือน เอส เอ็ม เอส Line Facebook อ่านภาษาไทยได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่มองหานาฬิกา smartwatch ราคาไม่แพงนะครับ ต้องที่ HelloQQShop นะครับ มีหลากหลายช่องทางนะครับ ตั้งแต่ Shopee Lazada Facebook Line แอด นะครับ ติดต่อสอบถามสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ HelloQQ Review ต้องลากันไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คราวหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ